ครับสวัสดีทุกคน มื้อนี้พ้อกันยามเช้ากับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา มื้อนี้มีโอกาสมานานะครับ มายามลอบ เพราะว่าได้เปล่งน้ำไว้ ว่าสิถึกหรือบ่มาเบิ่งลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้บ่ อันนี้ก็ เบิ่งรอบแล้วโอ้ถึกอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ ก็สิได้เก็บเกี่ยวก็เลยเปล่งน้ำแล้วก็หาลอบใส่ผ้าแยง นี่ก็ได้เออ หลายเติบอยู่ ส่วนเขาก็ล่มครับพายุเข้าวังสองสามมื้อนี่ เขาล่มหม้องใดสูงๆก็ล่ม ต่อไปสิไปยามผ้าแยง ยามโต่ง เฮ็ดง่ายๆ มา มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้บ่ ใส่หยังไว้หม้องใดแน่น้อยเนาะ โอ้มันมาขุดนี่บ่ อู้ปลาคอ นี่เด้ โอ้นั่นปลาคอมันสิขึ้นเห็นบ่ น้ำไหลออกจากสระมันสิเข้ามาสระ นี่ก็หม้องหนึ่งครับ ที่ น้ำไหลออกจากสระปลามันสิเข้ามาสระ หนองหนองสระ เพราะว่าอากาศก็หนาวล่ะ มันก็มีโตขึ้นโตลง
เขาใส่อิหยังบ่
ใส่หยังอยู่ไสเนี่ยเนาะ ต้น ถือบ่เนาะต้นเนาะ ใส่ป่า ขึ้น ปลาหน่อย โอ้ หนาวแฮง อืม เออ หลายบ่ อืม ปลาเข็ง เขาก็ล่ม เหลืองแล้ว โอ้ บุ่งทำลายบัว หายหมดเลย ป่าจักขึ้นจักลงเลยบ้าน <laughs> นี่ปลาเค็งหน่อย โอ้แลนเซลอยู่ แลนทั้งผีก็มี อุ้ยปลาไหม พี่พี่ ไปน้ำน้ำไหล อืม อืม พูด